สวัสดีค่ะทุกทุกๆคนวันนี้มาพบมาพอช่องมาลีพาชิมเมื่อนี้มาลีพาชิมพามากินนี่ มะแรง รถด่วนรถด่วน ดักแด้ว่าแม่นรถด่วนว่าผิด โอ้ยหมดก็อยากกินน้ำมึงได้ไหม นี่ขั่ว ซื้อมาแต่แมคโคร กิโลหนึ่ง ขั่วใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมหอมเป็นตาแซ่บมื้อนี้ บ่อยากสิกินข้าวแลงก็ยังบ่ได้กินข้าวแลงดอกซื้อรถด่วนมากินเล่นคึดอยาก ดักแด้แม้ว่าผิดว่าแม่นรถด่วนนี่เนี่ย ขั่วให้เกลือ ใส่ผงฟงฟิงช้อนหนึ่ง แบบ ใบมะกรูดหอมหอม ใส่หัวจิงไข่พร้อม ตะไคร้นะ กินก็ข้าวเหนียวก็แซ่บเด้ แต่ว่าไปซื้อข้าวเหนียวมาดอก แซ่บ ใบมะกรูดหลายๆ หอม เค็มๆมันๆนัวๆ มื้อนี้บ่ได้กินให้เบิ่งนานดอก กินให้เบิ่งนิดนึงเอามายั่วน้ำลายซื่อๆว่ามื้อนี้ได้เมนูนี่นะ รสด่วนนะคะทุกคนนะคะทุกคนนี่เนี่ยอร่อยนะคะอร่อยนะคะ ใครเห็นแล้วอยากกินตาม รีบไปซื้อมา มาคั่วกินนะคะทุกคนคั่วกินเองได้เยอะ นี่ค่ะทุกคน กินให้ดูพอเป็นพิธีสองคำสามคำแล้วก็จะไป อือค่ะ กินให้ดูสี่ห้าตัว ยั่วน้ำลายทุกๆคนก่อน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะวิ่งวิ่ง กิ้ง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 อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามวันนี้มากับเมนูนี้ดักแด้คั่วสวัสดีค่ะ